อ่าด้านใต้เสียบไปปุ๊บ เสียงดูนะ เช็ค เช็ค one เช็ค one เวลาเราไลฟ์สดนะครับ แน่นอนว่านะครับยิ่งไลฟ์ไปนานๆ หรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอไปนานๆนะครับแบตมันจะหมดเร็ว เราก็เอานะครับตัวอะแดปเตอร์เสียบกับสายชาร์จนะครับ ซึ่งด้านข้างนะครับมันจะมีสัญลักษณ์อยู่นะว่าจะเป็นตัวนะครับไฟฟ้าชาร์จนะครับ อันนี้เราก็ทำการเสียบด้านข้างไปปึ้งนะครับปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะครับ ตอนนี้ชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไมค์นะครับยังใช้งานได้นะครับ เท่ากับว่าเนี่ยครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูไกลๆนะอ่ะ one two one one two one two นะครับ ไมค์ใช้ได้เสียบชาร์จได้เหมาะมากๆนะครับ แก้ปัญหาโดยหมดจดเลยสำหรับสายไลฟ์สดนะครับหกชั่วโมง แปด ชั่วโมง ไม่ต้องเปลี่ยนมือถือเลยนะ ใครตามมารุ่นนี้เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ทางด้านซ้ายนะครับ ไปตามกันได้เลย ยังมีพอร์ตเหลืออีกหนึ่งพอร์ตนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเอามานะครับ เสียบกับ เอส เอส ดี นะครับ เวลาไฟล์ข้อมูลในมือถือเต็มนะครับ ก็ย้ายนะครับในมือถือเข้า เอส เอส ดี ได้เลยนะ ตัวนี้เด็ดจริงนะครับ